เรียนถามนิดนึงค่ะคุณสุรพงษ์คะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งกำแพงภาษีกับจีนเรียบร้อยแล้วนะคะก็จริงๆเราก็มีหลายสินค้าเหมือนกันนะคะอาจจะไม่ค่อยกระทบเราเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตเองได้แต่ว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ทำให้เราได้โอกาสได้บ้างนะคะก็คือล่าสุดเนี่ยก็จะมีข่าวจากทางสำนักข่าวต่างประเทศนะคะเขาก็พูดถึงว่าเทสลาเนี่ยเขาสั่งซัพพลายเออร์เขาละ ที่ผลิตพวกอุปกรณ์การผลิตรถยนต์ อี วี ของเขาเนี่ยเขาบอกว่า ช่วยออกจากจีนช่วยออกจากไต้หวันหน่อยเถอะแล้วก็ไปลงทุนที่อื่นแล้วเขาก็มองอยู่ว่าประเทศไทยน่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องของการลงทุนหรือเปล่านะคะเพราะว่าอันนี้จะได้ไม่ต้องไปถูกกำแพงภาษีที่ถูกตั้งโดยสหรัฐอเมริกาเขาก็กลัวเขาบอกว่าเนี่ยใกล้ที่จะเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาแล้วเขาบอกว่าจากนี้ไปต้องเตรียมรับมือให้ดีมันอาจจะมีอะไรออกมาอีกก็ได้นะคะที่จะเป็นลักษณะการทำสงครามกันระหว่างสองประเทศนี้คุณสุรพงษ์มองยังไงมุมหนึ่งก็คือรถยนต์ของเราอย่าง อี วี เนี่ยเอ่อมันน่าจะเป็นโอกาสของเราได้นะในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์การเข้ามาลงทุน
เทสลานี่ก็ถือว่าเป็นบริษัทของ ของอเมริกา
อืม
ก็ไปตะอยู่คือเริ่มต้นมานี่เขาก็ มีโรงงานอยู่ในสหรัฐอเมริกาและตอนหลังก็มามีอยู่ที่ทางประเทศจีน
ค่ะ
เพราะว่าผลิตได้เยอะต้นทุนต่อคันถูกลง นะ แล้วก็คนไทยเราก็ นิยมเทสลา หลายปีก่อนรู้สึกรถยนต์ไฟฟ้า ต้นคันแรกๆมา ที่นำเข้ามาน่าจะเป็นเทสลาเนี่ย
ค่ะ
นะผมยังได้ไปดูเลย <laughs> ครับที่เขามาโชว์ที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ก็ แล้วก็ยอดขายเขาเติบโตมา เพราะฉะนั้นเขาก็เห็นแล้วว่าคนไทยเราเนี่ยนิยมเทสลา เพราะฉะนั้นก็เลยมีหน่วย ขายของเขา ในประเทศไทย แต่เขายังไม่ตั้งโรงงานในประเทศไทย แต่ก็ให้ความสนใจและตามข่าวเห็นบอกว่า ต้องการ พื้นที่ถึง สองพัน ไร่ ในการที่จะมาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์เทสลาในประเทศไทย ครับเพราะฉะนั้น อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ <laughs> ข่าวดีกับประเทศไทยถ้าเขาสั่งหยุดในการปฏิบัติพวกผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ใดต่างๆในประเทศจีนกับในไต้หวันและให้ ไปผลิตในประเทศอื่น ประเทศไทยเราเขาก็เห็นแล้วว่าคนไทยเรานิยมแบรนด์เทสลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เขาอาจจะย้าย การผลิตพวกชิ้นส่วนอะไรต่างๆรวมทั้งเขาก็มีชื่อในเรื่องของการผลิตพวก พลังงานทั้งหลาย ที่บอกว่าเรียกว่าพลังงานแสงอาทิตย์หรือเปล่านะฮะครับ ที่อาจรวมทั้งพลังงานที่จะ ติดตั้งอยู่ในพวกรถ ในรถยนต์ไฟฟ้าด้วย แต่อันนั้นก็คืออาจจะร่วมมือกับทางบริษัทอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสของไทยเรา ที่ทำไมเขาถึงต้องการพื้นที่ถึง สองพัน ไร่ เพราะว่าเฉพาะการ ของ บริษัทของคนจีนที่มาซื้อพื้นที่ในประเทศไทยเราก็อย่างน้อยก็หกร้อยไร่แล้ว เพราะฉะนั้นเขา สองพัน ไร่ก็อาจจะมีพวกที่ผลิตชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ที่อยู่ในบริษัทในเครือของเขา เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งดีมากๆครับ เราก็อาจจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ ที่เขาอาจจะตัดสินใจมาตั้งโรงงานผลิตทั้งรถยนต์ ทั้งรถยนต์ไฟฟ้าและก็พวกชิ้นส่วนที่จะ ติดตั้ง
อืม
อยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าของเขาครับ
อืมค่ะเพราะว่าการผลิตที่เป็นศูนย์การผลิต อี วี เนี่ยก็มีผู้ประกอบการเขาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคะเอ่อคุณสุรพงษ์เขาบอกว่าเอ๊ะจีนเนี่ยเขาเขามาใช้ local content ก็คือใช้เอ่อผลิตชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยภายในประเทศไทยของคนไทยหรือเปล่าหรือว่าเขาก็เชิญทางธุรกิจที่เป็น ecosystem ของเขาเนี่ยเข้ามาผลิตตั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อาจจะใช้เราน้อยลงแล้วก็ใช้ของเขามากขึ้น ในในสถานการณ์จริงๆมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะในข้อเท็จจริงเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์
ก็ เห็นตอนนี้บริษัทรถยนต์ที่ตั้งโรงงานในประเทศไทย เขาก็กำลังจับคู่กับทางด้านผู้ผลิตชิ้นส่วนของคนไทยเรา
ค่ะ
ที่มีอยู่นานแล้ว นะ
อืม
เพราะว่าเขาต้องมีการที่จะบังคับใช้ local content ในประเทศไทยเหมือนกัน นะครับเพราะไอ้สิ่งนี้คือมันเป็นการเกื้อกันเมื่อเว้นแต่ว่ามันเป็น ชิ้นส่วนสำคัญที่คนไทยเรายังไม่มีความชำนาญอย่างนี้เขาก็อาจจะเอา
อืม
ผู้ผลิตชิ้นส่วน ที่เป็น partner ของเขาตั้งแต่อยู่ในประเทศจีนก็รู้ ใจกันแล้วว่าจะต้องผลิตอย่างไรคุณภาพเป็นอย่างไรราคาเป็นอย่างไรเข้ามาตั้งในตอนต้นๆซึ่งก็เหมือนกับทางด้านรถยนต์สันดาปภายในแรกๆของผู้ผลิตรถยนต์เขาก็เข้ามาแล้วเอาพวกที่ผู้ผลิตชิ้นส่วนของเขาเข้ามาด้วยแต่ตอนหลังก็จะมีคนไทยเข้าไปเป็นหุ้นส่วน
อืม อืม
บางทีบางบริษัท ทางพวก ญี่ปุ่น เขาก็ถือหุ้นมากกว่าบางบริษัทคนไทยเราก็ถือหุ้นมากกว่าเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีพวก
ค่ะ
supply chain tier สอง tier สาม tier สี่อะไรขึ้นมาและบาง พวก tier สาม tier สี่ก็จะเป็นคนไทยเรามากกว่าเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็เช่นเดียวกันในระยะต้นๆยิ่งต้องเป็นการเร่งผลิตในปีนี้กับปีหน้าเพื่อให้
ค่ะ
เป็นไปตามข้อตกลงในเรื่องของ อี วี สามจุดศูนย์ เขาก็ต้องเอา
อือฮึ
partner เขาที่จะผลิตชิ้นส่วนอะไรต่างๆซึ่งมีพร้อมอยู่แล้วรู้อยู่แล้วราคาเท่าไหร่คุณภาพอย่างไร เพราะว่า
อืม
ถ้าเอาของคนไทยตอนนี้เป็นเจ้าใหม่เขาก็ต้องมีการทดสอบคุณภาพอะไรต่างๆซึ่งต้องใช้เวลาเหมือนกันครับอย่างเช่นแบตเตอรี่ตอนนี้เราก็มี
ค่ะ อา
ห้องทดสอบแบตเตอรี่ ว่ามีคุณภาพตามที่ได้ ตามที่ได้เสนอกับทางด้านสื่อมวลชนกับที่เขาได้ได้กำหนดไว้แล้วจริงไหม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เริ่มมีการทดสอบแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อยู่ที่สถาบันยานยนต์ซึ่งจะเป็นผู้ดูแลอยู่ ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาคารทดสอบแบตเตอรี่
ค่ะ
ที่ใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าก็อยู่ที่สนามชัยเขตครับ
ค่ะ เอ๊ะ คุณสุรพงษ์ค่ะ ถ้าเราดูจากสถานการณ์ตลาดทางยอดผลิต แล้วก็ยอดขายภายในประเทศเนี่ย มันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดหรือยังคะ กำลังเป็น curve ขึ้น หรือว่ามันจะซึมไปเรื่อยๆ ดูแนวโน้มแล้วเนี่ย
ผมดูแล้วน่าที่จะเริ่มดีขึ้นเมื่องบประมาณเริ่มใช้ได้แล้ว
อืม ค่ะ
นะการใช้จ่ายของภาครัฐก็จะเพิ่มขึ้นการลงทุนเพิ่มขึ้นแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะเริ่ม เริ่มดำเนินการได้ แล้วก็
ค่ะ
ทางงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะต่อเนื่องกันไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การ ลงทุนอะไรต่างๆก็จะไม่สะดุดนะ
ค่ะ
รวมทั้งการเชิญชวนให้บริษัทยักษ์ใหญ่มาลงทุนสร้างบรรยากาศให้เขาซึ่งทาง อี อี ซี เราก็ได้สร้างบรรยากาศเหมาะกับการลงทุนอยู่แล้วอย่างที่ อี อี ซี นะเราเตรียมความพร้อมถึงขนาดว่าเรามีสนามทดสอบรถยนต์ไร้คนขับ เพราะฉะนั้นพวกบริษัทรถยนต์ที่ผลิตไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยก็จะไปทดสอบได้ที่นั้นไม่ต้องลงทุนใหม่อีกเพราะทาง อีอี
ค่ะ
ซี เขามีอยู่แล้วในเรื่องของสนามทดสอบรถยนต์ไร้คนขับนะครับ
อืม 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 ค่ะ ก็เป็นสถานการณ์ที่สะท้อนภาพเศรษฐกิจนะคะ คุณสุรพงษ์คะ เพราะว่ารถยนต์ก็เป็นอาจจะบอกว่าไม่ ไม่ถึงขั้นเป็นปัจจัยสี่ แต่ว่าเป็นปัจจัยที่ประกอบในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของคน กิจกรรมของคน แล้วก็เป็นการพูดถึงเรื่องของการทำมาค้าขายด้วย แล้วก็ภาคการเกษตรด้วย ล้อไปกันหมดเลยนะคะ เพราะภาคการเกษตรเนี่ยติดลบไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่า รถยนต์ก็ไม่ได้กระเตื้องเหมือนกัน แล้วก็โดยเฉพาะกระบะเนี่ยลดลงไปถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นสถานการณ์ที่เราอาจจะห่วงใยนิดนึง แต่ว่าคุณสุรพงษ์พยายามบอกนะ บอกว่าส่วนสำคัญเนี่ยปัจจัยหลักมาเลยเนี่ย ก็คือแบงก์เนี่ยเขาไม่ปล่อยกู้นะคะ สถาบันการเงินเนี่ยเขาไม่ปล่อยกู้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ใหม่หรือว่ารถยนต์เก่าก็ตามนะคะ เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับเป้าอีกนะคะ ที่คุณสุรพงษ์บอกไปนะคะว่าปีนี้อาจจะปรับเป้าแต่ว่าไม่ได้ปรับขึ้นนะ เป็นการปรับลง เนื่องจากว่ามีการปรับ จี ดี พี ลง ฉะนั้นตัวยอดขายตัวยอดผลิตก็ต้องปรับลงด้วย หนึ่งจุดเก้า ล้านคัน มีโอกาสลงสักกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณสุรพงษ์ลดลงจาก หนึ่งจุดเก้า ล้านคันเนี่ยน่าจะลงไป
ถ้าดูจากยอดขายในประเทศ
ค่ะ
ก็น่าจะหายไปประมาณสัก
ค่ะ
ห้าหมื่น คันถึง หนึ่งแสน คันดูแล้วนะ
อืม
ครับ
โอเคค่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็อยู่ที่
ค่ะ
ตัวรถยนต์ไฟฟ้านำเข้ามาตามโครงการ
ค่ะ
อี วี สามจุดห้า อันนั้นก็จะมาแย่งในเรื่องของการผลิตรถยนต์ภายในประเทศ
อืม
แต่ต้องดูว่าโรงงานที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเราพร้อมมากน้อยแค่ไหนถ้าเขาพร้อมผลิตได้อย่าง
อืม
เป็นหลักหลายหมื่นคันขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้
อืม
ยอดขายของรถยนต์ไฟฟ้า ที่จะมา
ค่ะ
ที่ยังได้รับเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย ก็จะขายได้ดีมากขึ้น นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นยังคิดว่าปีนี้ ยอดขายยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าก็น่าที่จะยังเติบโตดีอยู่ครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ